1. รุ่งอรุณเป็นวันใหม่ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป คุณก็ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลง 2. ถ้าคุณล้มลง คุณจงอย่ากลัวที่จะลุกขึ้น ถ้าคุณไม่เป็นเหมือนคนอื่น คุณจงอย่ากลัวที่จะก้าวเดิน สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งที่คุณเผชิญ เพราะคุณเลือกเอง 3. อยู่กับตัวเองให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังอารมณ์ 4. หมาตกอับมันยังรู้จักดิ้นรน เกิดเป็นคนอย่าให้อายหมา 5. อีกนานไหมกว่าจะรวย ไม่มีใครตอบได้ แต่ขอเพียงคุณสู้ต่อไป ความรวยไม่ว่ามันอยู่ที่ไหน มันก็จะตามหาคุณเอง 6. ไม่น่าอายหรอกที่คุณจะท้อแท้ ขอเพียงคุณไม่ยอมแพ้ ความท้อแท้มันก็แพ้ไปเอง 7. ทำดีไม่มีใครจดจำ ดีกว่าทำระยำแล้วคนจำทั่วประเทศ